ชาวมอญศาลาแดงเหนือยังมีความสัมพันธ์และผูกพันกับน้ำตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยและใช้ประกอบกิจการต่างๆมากมาย อย่างไรก็ตาม เมื่อแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มเน่าเสีย ชาวบ้านจึงได้ใช้ภูมิปัญญาในการบำบัดน้ำเสีย กว่า 90% ของคนในหมู่บ้าน มีการบำบัดน้ำเสียภายในบ้านของตน ก่อนที่จะปล่อยของเสียลงสู่แม่น้ำ โดยทุกบ้านจะต้องมีบ่อบำบัดน้ำเสียไว้ใต้ถุนบ้าน เพื่อกรองน้ำเสียให้เป็นน้ำดี ชาวบ้านได้นำเศษวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในหมู่บ้านมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยบ่อบำบัดน้ำเสียจะมีอิฐผุซึ่งอยู่ด้านล่างสุด ตามด้วยทราย ถาด หิน อิฐ มาใส่ในบ่อซึมที่ขุดฝังไว้ในดิน และมีการต่อท่อน้ำจากอ่างล้างจานลงมาที่บ่อซึม มีตะกร้า คอยกรองเศษอาหารไว้ หากเต็มก็สามารถแยกเอามาเททิ้งได้ รวมถึงมีฝาปิดมิดชิด เพื่อป้องกันในเรื่องของกลิ่นและเชื้อโรคต่างๆด้วย